สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่องผู้พันขาประจำนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผู้พันก็มีวิธีการ ดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมอีกแล้วนะครับเกี่ยวกับการที่เราใช้ถุงพลาสติกนะครับก็เวลาเราใช้ถุงพลาสติกนะครับเวลาเราใส่ของเรียบร้อยแล้ว ส่วนมากเราจะใช้วิธีการมัดหูถุงนะครับก็สำหรับวิธีการเราก็จะส่วนมากเราจะมัดอย่างนี้ครับท่านผู้ชมด้วยความเคยชิน นะครับแบบนี้ เนี่ย แล้วก็มัดอีกหนึ่งรอบ อย่างนี้ก็จะทำให้แน่นนะครับ เมื่อแน่นแล้วเรายกของไปแบบนี้นะครับมันทำให้ น้ำหนักของถุงเนี่ยมันเยอะนะครับมันก็จะทำให้บริเวณตรงนี้ รัดกันขึ้นไปอีกก็จะทำให้เวลาแกะก็จะแกะยากนะครับเนี่ยครับ เวลาเราแกะถุงทีนะครับยิ่งคนที่เล็บสั้นๆไม่มีเล็บเนี่ยมันก็จะ แกะยากนะครับ เนี่ยครับ เพราะว่าเวลานั่นน้ำหนักมันก็จะ หน่วงลงไปมันก็จะทำให้ ถุงเนี่ยที่เป็นปมเนี่ยแกะยากเนี่ยครับ เนี่ยก็จะแกะได้นะครับอ่ะก็มีวิธีการแล้วก็เทคนิคดีๆที่เราจะใช้ในการมัดถุงอีกวิธีหนึ่งนะครับซึ่งก็จะทำให้แน่นแล้วก็แกะง่ายนะครับก็สำหรับวิธีก็คือง่ายๆเลยครับเนี่ยครับทำแบบนี้ครับท่านผู้ชม เนี่ยมัดไปอย่างนี้นะครับเนี่ย เนี่ยนะครับ เนี่ย เวลา เราถือถุงไปไหนมันก็จะมีน้ำหนักเหมือนกันแต่ว่าคือเวลา ตอนนี้แน่นไหมก็แน่นครับแต่ว่าเวลาแกะ แกะง่ายเลยครับเนี่ย แกะง่ายเลยครับดึงออกเนี่ยครับมันก็จะไม่เป็นปมเหมือนอ่าที่เราผูกไปตอนแรกเนี่ยครับก็ได้แบบนี้ครับ ก็สำหรับวิธีการดูเนี่ยครับวิธีเรามัดเราก็ใช้เทคนิคการมัดอีกทีก็ได้ อ่าอย่างนี้ก็ได้เนี่ยอีกทีนึงนะครับเนี่ยมัดเนี่ยครับ เนี่ยมัดเข้าไปเนี่ยก็แน่นแล้วครับ เนี่ยถ้าใครยังคิดว่าไม่ไม่แน่นพอก็อีกรอบก็ได้ครับเนี่ยอย่างนี้ครับเนี่ยเป็นสามรอบเนี่ย ถือไปได้เลยนะครับแล้วก็แน่นนะครับเวลาแกะแกะง่ายครับหลุดออกง่ายนะครับ เนี่ยแค่นิดเดียวนะครับก็หลุดออกแล้วครับ เนี่ยครับหลุดออกง่ายเลย เนี่ย เนี่ยครับเนี่ยก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับที่ใช้มัดถุงอีกวิธีหนึ่งนะครับดูใช้เอาแค่ เนี่ยห่วงมาสอดกันอย่างนี้ นะครับแล้วก็ ไขว้กันแบบนี้ไปอีกรอบหนึ่ง เนี่ยครับเพียงเท่านี้ก็ มัดถุงอีกวิธีหนึ่งที่ง่ายๆ แล้วก็เป็นปมที่ไม่ต้องแกะยากนะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เอามาให้ท่านผู้ชม นะครับได้รับชมเผื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะครับ ในการที่เราจะ เทคนิคในการมัดถุงแบบนี้นะครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆ ก็ท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้ช่องผู้พันขาประจำด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผู้พัน ก็สำหรับคลิปนี้คงมีรายละเอียดเพียงเท่านี้ ยังไงก็ สวัสดีมากๆครับ